Ocean Pearl ปี สองพันยี่สิบหก คือรถยนต์ที่ยกระดับมาตรฐานใหม่ในด้านการออกแบบสมัยใหม่ ฟีเจอร์ล้ำสมัยและสมรรถนะที่ทรงพลังรีวิวฉบับนี้จะพาคุณไปรู้จักรถคันนี้แบบละเอียด ครอบคลุมตั้งแต่ข้อมูลทางเทคนิค ความสะดวกสบายภายในสมรรถนะบนท้องถนนเทคโนโลยีที่ติดตั้งและอีกมากมายไม่ว่าคุณจะกำลังวางแผนจะซื้อรถรุ่นนี้ หรือแค่อยากรู้จักว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง รีวิวนี้จะให้ภาพรวมที่ชัดเจนที่สุด โปรดรับชมจนจบเพราะเราจะมีการสรุปราคาและแนะนำช่อง Drive Vision ของเราด้วย เริ่มจากภายนอก Ocean Pearl มาพร้อมกับดีไซน์ที่โค้งมนลื่นไหลสะท้อนชื่อรุ่นอย่างชัดเจนเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้สปอร์ตแต่ยังคงความหรูหรา มีไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix พร้อมระบบปรับแสงอัตโนมัติที่ให้ทัศนวิสัยยอดเยี่ยมในทุกสภาพแสง หลังคากระจกแบบพาโนรามาช่วยเพิ่มความรู้สึกโปร่งสบาย ล้ออัลลอยมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด นิ้วพร้อมดีไซน์แบบปัดเงาสีโครเมียมที่กลมกลืนกับลุคโดยรวมของรถ ในด้านระบบขับเคลื่อน Ocean Pearl ปี สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายแบบตามสไตล์การขับขี่ รุ่นพื้นฐานมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ สี่สูบกำลังสูงสุด สองร้อยสี่สิบ แรงม้าแรงบิด สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหล รุ่นไฮบริดจะใช้เครื่องยนต์เดียวกัน ร่วมกับระบบไฮบริดแบบ สี่สิบแปด วี Mild Hybrid ทำให้กำลังรวมเพิ่มเป็น สองร้อยแปดสิบ แรงม้า แถมยังประหยัดน้ำมันมากขึ้นราว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นธรรมดา หากคุณต้องการสมรรถนะขั้นสุดรุ่น Performance Edition มาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี หก Turbo คู่ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด สี่ร้อย แรงม้าแรงบิด สามร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อและช่วงล่างแบบสปอร์ตสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง สี่จุดแปด วินาทีมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Comfort Sport และ Sport Plus ให้คุณปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้อย่างอิสระ ภายในห้องโดยสาร Ocean Pearl ออกแบบอย่างหรูหราโดยใช้วัสดุคุณภาพสูงเช่นหนังแท้ไม้จริงและอลูมิเนียมขัดเงาเบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้า สิบสี่ ทิศทางพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ เบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวาง พนักพิงสามารถปรับเอนได้และยังมีตัวเลือกติดตั้งระบบทำความร้อนด้วย ระบบไฟในห้องโดยสารแบบ Ambient Light มีให้เลือกถึง หกสิบสี่ สีให้บรรยากาศหรูหราตามที่คุณต้องการ เทคโนโลยีภายในคือจุดเด่นหลักหน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วความละเอียดสูงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบสั่งการด้วยเสียงที่ตอบสนองได้รวดเร็ว หน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วน พร้อมปรับเปลี่ยนรูปแบบได้นอกจากนี้ยังมี Head Up Display ที่แสดงความเร็วและทิศทางการนำทางบนกระจกหน้า ระบบเชื่อมต่อสมัยใหม่มีโมเด็ม ห้าจี สำหรับอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านอินเทอร์เน็ต รองรับ Wi-Fi ภายในรถได้สูงสุด แปด อุปกรณ์มีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี-C ทั้งด้านหน้าและหลังรวมถึงปลั๊กไฟ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ ที่พื้นที่เก็บสัมภาระและแท่นชาร์จไร้สาย สิบห้า ดับเบิลยู ตรงกลางคอนโซล ในด้านความปลอดภัย Ocean Pearl มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือมาตรฐาน เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบตรวจจับจุดบอด และระบบเบรกอัตโนมัติรุ่นท็อปมีเพิ่มกล้องรอบคันระบบอ่านป้ายจราจรระบบขับขี่อัตโนมัติบางส่วน และระบบเบรกเมื่อถอยหลังพบว่ารถรุ่นนี้ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยระดับสูงจากทุกหน่วยงานทดสอบชั้นนำ พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางมีความจุ ยี่สิบสอง ลูกบาศก์ฟุต และสามารถขยายได้ถึง ห้าสิบแปด ลูกบาศก์ฟุตเมื่อพับเบาะหลังประตูท้ายไฟฟ้าควบคุมด้วยการเตะ และพื้นที่เก็บของใต้พื้นเพิ่มความสะดวก ระบบไฮบริดถูกออกแบบให้ไม่กินพื้นที่ห้องโดยสารหรือพื้นที่เก็บของ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบแปด ไมล์ต่อแกลลอนในรุ่นพื้นฐานและ สามสิบห้า ไมล์ต่อแกลลอนในรุ่นไฮบริดส่วนรุ่น Performance ก็ยังทำได้ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ไมล์ต่อแกลลอนมีระบบเบรกพลังงานกลับคืนและระบบหยุดเครื่องอัตโนมัติเมื่อจอดเพื่อประหยัดพลังงาน สมรรถนะการขับขี่คืออีกหนึ่งจุดเด่น Ocean Pearl ควบคุมได้ดีทั้งทางตรงและทางโค้ง พวงมาลัยแม่นยำระบบกันสะเทือนปรับได้ช่วยลดการโคลงของตัวรถ ห้องโดยสารเงียบแม้ที่ความเร็วสูงด้วยระบบตัดเสียงรบกวน ระบบเบรกตอบสนองได้ดีพร้อมดิสเบรกแบบมีช่องระบายความร้อน และสามารถเลือกเบรกแบบคาร์บอนเซรามิกในรุ่น Performance ได้ แพ็กเกจการบำรุงรักษามีให้เลือกหลายแบบ ทั้งมาตรฐานพรีเมียมและแบบ Ultra Care ที่ครอบคลุมตั้งแต่การเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง หมุนล้อ ไปจนถึงบริการตรวจสอบทั่วไปรับประกันพื้นฐาน ห้า ปีหรือ หกหมื่น ไมล์รับประกันระบบขับเคลื่อน สิบ ปีหรือ หนึ่งแสน ไมล์และระบบไฮบริดรับประกัน แปด ปีหรือ หนึ่งแสน ไมล์ ฟีเจอร์อำนวยความสะดวกมีมากมาย เช่นระบบกุญแจอัจฉริยะสตาร์ทรถจากระยะไกลที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติและระบบช่วยจอดอัตโนมัติแบบไม่ต้องใช้มือ รถรุ่นนี้ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม รุ่นไฮบริดใช้กระบวนการผลิตแบบเป็นมิตร มีวัสดุภายในที่สามารถรีไซเคิลได้ และลดการปล่อยมลพิษระบบแสดงคะแนนการขับขี่แบบประหยัดพลังงานช่วยให้ผู้ขับปรับพฤติกรรมให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น รุ่นย่อยมีให้เลือก สี่ แบบได้แก่ Standard Luxury Touring และ Performance ซึ่งแต่ละรุ่นจะมีฟีเจอร์และความหรูหราที่เพิ่มขึ้นตามลำดับ มีสีตัวถังให้เลือกถึง สิบสี่ พร้อมแพ็กเกจตกแต่งภายในหลายรูปแบบให้เลือกปรับแต่งตามสไตล์ของคุณ ราคาจำหน่ายของ Ocean Pearl ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ รุ่นไฮบริดอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ รุ่น Touring ที่หรูหรากว่านั้นเริ่มที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ และรุ่น Performance ที่ครบทุกฟีเจอร์อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ เมื่อเทียบกับคุณสมบัติที่ได้ถือว่าราคาคุ้มค่ามากในกลุ่มเดียวกัน ก่อนจะจบคลิปนี้หากคุณชอบรีวิวละเอียดแบบนี้และอยากติดตามเนื้อหาดีหาดีเกี่ยวกับรถยนต์รถบรรทุกรถแทรกเตอร์และยานพาหนะหลากหลายประเภทอย่าลืมกดติดตามช่อง Drive Vision ของเราเราทุ่มเทเพื่อนำเสนอเนื้อหาที่ชัดเจน จริงใจและครบทุกมุมมองเพื่อให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น การติดตามของคุณคือแรงสนับสนุนสำคัญของเรา ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดติดตาม Drive Vision เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของเรา